ขออนุญาตพูดนิดนึง นะครับก็ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นตาม เอกสารที่แจ้งไป นะครับเอกสารที่แจ้งไป แต่ จงจงอย่า จงอย่าคิดเลยมากเพราะว่า สุดท้ายแล้ว มันก็เป็นไปตามข้อกฎหมาย นะครับซึ่ง ผมก็เห็นความเห็นความสมควรเห็นเห็นหมองสมควรนี่เติบหนึ่งแล้ว เห็นถึงความสมควรว่ามันควรจะเป็นอย่างไร นะครับ ตัดสินใจถี่ถ้วนดีแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่า มันจะได้ขี้คานเบ้าอืมมันจะได้ไม่ต้องเบาดู นายห้างใหญ่อย่างเรามันก็จะได้แบบ สบายใจเพราะเราคือนายห้างใหญ่ เพลงใหม่ล่าสุดของผมฝากติดตามด้วยนะครับกับผลงานเพลงบุญหัวแล้วเท้า บุญหัวแล้วเท้าได้เป็นแฟนเก่ากูนั้นผู้หญิงเป็นล้านก็อยากได้กูเป็นผู้บ่าว มันดีสำใดได้จับได้บายก่อนคนอื่นเขาสมน้ำหน้าเท้ามึงบ่อยากรักษาไว้ มีบุญบักคักได้เป็นคนหักของกู ได้ใจก้อนมูเดือดใจของกูก็ชิบหาย ประสาของเก่ามึงอย่าสำคัญโตหลาย ไว้วันกลับไปหาเอาไม้ก็ได้บ้องเงิน โอ้ยเพลงใหม่เป็นตาดังอยู่นะ <laughs> เพลงใหม่ล่าสุด เพลงใหม่ล่าสุดแบบเป็นตาดังอยู่เพราะว่าเพลงเรามันเรียกว่าไงล่ะ เพลงพี่ตีตระกูลตอยคนแต่งให้นะครับ มีแต่เจ้าตื่นเต้น ขอบตาก็เลยอ่ะ <laughs> มันก็เลยเต้นหน้าห้าง นั่นแหละ คือไม่อยากไม่อยากให้มองว่า บอสบิ๊กหรืออะไรใจร้ายเพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันสมสมมากพระควรแล้ว สมมากพระควรหลายอย่างแล้วนะครับในในกะอย่างที่บอกนะว่าในในกะสร้างกันแล้วกะ กะกะเอาตามนั้นซะเนาะเพราะว่าสร้างกันแล้วก็บ่ต้องไม่มีไม่มีส่วนเกี่ยวของยังกันอีกจะได้บ่ต้องมาเกี่ยวของยังกัน อืมแล้วก็ ก็บอกว่าอย่างที่บอกว่า ไฟมันลามทุ่งจากอะไร จากที่ ละครเวที อี พี สี่สิบสอง เราอยู่เชียงเรา มันเกิดเกิดก่อกำเนิด ไปทั่วทิศทั่วแดน ถ้าคนติดตามจะรู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับเพราะเราก็อยู่ของเราแบบนี้เราไม่เคยไปโพสต์ แท็กใครโพสต์ใส่ใครและจำไว้ว่าเราไม่เคยเริ่มก่อนใครทำร้ายเรามาเราต้องปกป้องตัวเอง เราต้องปกป้องตัวเองอยู่แล้วเราจะปล่อยให้คุณมาย่ำยีอะไรเราคราวนี้เราไม่ปล่อยแล้วนะครับอะไรเป็นสิทธิของเรา ถ้าจะบอกว่า โตเกียวมิวสิกหรือผู้ใหญ่ไปเรียนเนี่ย เอาเปรียบศิลปินหรือรังแกศิลปินหรือใจดำใจร้ายเนี่ย คิดผิดนะครับเพราะว่าเพลงนี้ผมปล่อยให้ศิลปิน ที่เป็นต้นฉบับร้องมาเกือบหนึ่งปีและสร้างรายได้มหาศาลนะครับซึ่งสร้างรายได้ให้กับตนเองแล้วก็เวทีที่จะไปร้องเยอะมากเยอะมานานแล้วนะครับซึ่ง อย่างที่บอกว่า ท่านในห่างไงนี่ ในห่างไงนี่คือ มือสีสัญญาเนี่ยกับสีให้ฟรี ขันมันใจดำนะกูปรับเงินแต่มือแรกแล้วถ้าฉันเป็นคนใจดำนะ ฉันปรับเงินแต่วันแรกแต่นี่คืออะไร สัญญาก็ฉีกฟรี เพลงก็ไปร้องจนหลุย ร้องตั้งแต่ดังจนเศร้าดังร้องยังไงร้องเพลงร้องอย่างร้องไปจนเศร้าดังสู้ สัญญาก็ฉีกฟรี สัญญาฉีกฟรีนะ เพลงก็ร้องเป็นปี ร้องโดยที่ ไม่มีเครดิตไม่มีการขอบคุณไม่มี อะไรมันก็เลยกลายไม่ว่าหรอกแต่ว่ามันมันมันอาจจะเป็นประเด็นประเด็นนี้แหละประเด็นที่ เราเล่นละคร เล่นละครแล้วมันเลยเกิดการปะทะกันมันซึ่งผมมองว่าเออมันไม่จบไม่สิ้นงั้นงั้นก็ไม่ต้องร้องซะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาต่อกันอยู่ใครอยู่มันซะอืมเพราะอย่างนี้ก็อยาก เราไม่อยากวุ่นวายกับใครแล้วนะครับคืออยากมาวุ่นวายกับเราเถอะเราอยู่ของเราแบบนี้นะครับซึ่งอะไรเป็นสิ่งของเราเราก็จะจัดการตามระบบระเบียบตามกฎหมาย อืม นะครับ ในห้างใหญ่ปากดี <laughs> ปากดีอยู่แล้ว ครับไหนไหนไหนก็สั่งกันอยู่แล้วก็ก็สั่งไปเถอะ <laughs> ไหนไหนไหนสูก็ไม่ว่ากูดีหรอกนะสูก็ไม่ต้องลองเนอะบ่เออเอาตรงๆว่าซะใครเขาว่าตรงๆว่าใครนี่เป็นคนดีมาโดนแล้วใครเป็นคนดีมาแล้วก็เป็นคนธรรมดาที่ยังธรรมดาที่มันเขาซะอืม คือ ถ้าจะหาว่าบอสบิ๊กผู้ใหญ่แฟนใจร้าย ไม่ให้คนที่เป็นต้นฉบับร้องเพลงนี่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะวันที่คุณต้องการฉีกสัญญาฉันก็ให้ฉีกฟรีและคุณก็ร้องเพลงนี้หนึ่งปีหาเงินไม่รู้กี่แสนกี่ล้านเราก็ไม่เคยมาเก็บย้อนหลังคุณถ้าฉันใจร้ายใจดำฉันต้องเอามาย้อนหลัง ค่า YouTube เอามา ค่าค่านี้เอามาถูกไหมอืมถ้าเราเป็นคนใจดำ เงินสี่สิบล้านวิวอยู่ไหนค่ายอดวิวอยู่ไหนเงินเข้าธนาคารกี่บาท อันนี้คือเราไม่เคยถามเอา ไม่เคยถามเอาเรื่องเงินเลยลองคิดใส่ใจดูว่าใครใจสปอร์ตซ้ำไหน ทำไมถึงต้องมา reaction ตลอดเวลาเวลามีเกิดอะไรขึ้นเพราะไม่ reaction คนเข้าใจเราผิด เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนนี่ มันไม่ได้อยู่ช่อง YouTube ของผมมาตั้งแต่แรกถูกไหมเพราะว่าความที่เราเคยไว้เนื้อเชื่อใจกัน เพลงนี้มันก็หยุดในช่องนั้นตั้งแต่แรกเราก็ไม่เคยว่า เอออันนี้อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องใครแต่พูดถึงเรื่องว่าอย่าให้สังคมมองแล้วว่าเรา รังแกเด็กหรือเราเอาเปรียบเด็ก ฉันโดนเอาเปรียบด้วยซ้ำเพราะอะไร ฟัง คือ ถ้าจะมองว่าผมเอาเปรียบไม่ถูก ผมกินเปรียบไม่ถูกผมจะดำไม่ถูกเพราะอะไร เพลงนี้ผมลงทุนทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ผมลงทุนลงแรงโปรโมท กี่วันกี่คืนทุกบาททุกสตางค์มาจากตรงนี้ของผมนะครับซึ่ง ยังไม่ได้คืนยังไม่ได้คืนเลย ต้นทุนตรงนี้ไม่ได้คืนเลยแต่คนที่เอาไปร้องเขาได้เงินเยอะแล้ว ทั้งเจ้าของช่อง YouTube ก็ได้เงินไปเยอะแล้วทั้งคนร้องก็ได้เงินไปเยอะแล้วผมไม่เคยไปทวงถาม ผมใจดำหรือใจดี อ่ะ ผมใจดำหรือใจดีพี่น้องฟังเด้อฟังตั้งใจฟังเด้อว่า ผมไม่เคยไปว่าอหย่างเลยลองบ่ลองตั้งแต่มือแรกบอกว่าให้ลองแม่นบ่ เพราะว่าแห่งตีว่าก็สงสารพอในวันนี้แล้วโอ้ก็บ่ได้ว่ากูดีเพื่อล่ะในเมื่อมึงว่ากูดีมึงสร้างกูอยู่แล้วก็ไม่ต้องร้องจบ อันนี้เราพูดกันตรงๆเพราะอย่างอย่างพูดยังไงเขาก็เกลียดอยู่แล้วงั้นก็เกลียดไปเถอะนะครับอันนี้พูดในความเป็นจริงคือถ้าวันนี้พูดจริงนะครับก็ขอให้รวยพันล้านแสนล้านวันนี้ถ้าวันนี้พูดจริงก็ขอให้รวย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 พุ่ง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 เพลงดังๆเงินเต็มกระเป๋าลูกๆค่ายเพลงมีอยู่มีกิน ถ้าเราพูดจริงนะครับอันนี้คือจะบอกให้ฟังว่า ถ้าเราพูดจริงขอให้ถ้าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกดัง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 ทะลุฟ้าไปเมืองนอกเมืองนาไปอยู่โกอินเตอร์ดังออกไปต่างประเทศทัวร์คอนเสิร์ตทั่วโลกทั่วประเทศให้มันดังไปถึงภาษาต่างชาติด้วยอันนี้คือขอไว้ถ้าเราพูดความจริงนะครับ อ่ะก็แบบคือ เพลงนี้คือ จุดประสงค์แต่แรกคือ ทำออกมา ภายใต้มันสมองของค่อยข่อยเป็นคนสั่งแต่งเองทุกมันเป็นพี่ของข่อยมันก็เลยเป็นการลบง่ายเพราะว่าอย่างที่เพราะรู้อยู่แล้วว่าเพลงนี้ใครเป็นเจ้าของ นะครับ มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า อ่าโอเค ออกไปแล้วมันก็ดีแต่ แต่เพลงเนี้ยถ้าจะมองว่าผมใจดำนะผมไม่เคยได้รายได้จากเพลงนี้เลย คนที่ได้รายได้จากเพลงนี้คือเจ้าของช่องนี้เท่านั้น ซึ่งไม่ใช่ผมนะครับซึ่งก็รู้อยู่ใครเป็นเจ้าของช่อง ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เคยไปทวงถาม บอกเคยไปถามว่าเอามาที่ละ เงินสี่สิบล้านวิวคุณได้ว่าคุณคิดว่าเงินได้กี่ล้าน เพลงฮอยจะต้องให้แสนนี่ จะว่าได้เงินจากล้านจากคายอนวิวผมไม่เคยไปทวงถามเพราะผมคนลงทุนได้เพลงนี้ ลงทุนเองเด้สั่งแต่ง แต่อาจารย์วิบูลย์แล้วก็ดนตรีก็อยู่อุดร ครับค่า เอ็ม วี ก็ผมเป็นคนจ้าง เอ็ม วี เนี้ยผมก็เป็นคนจ้างผมเป็นคนจ่ายหมดเลยเป็นแสนเป็นแสนขันซื้อเบอร์สลิปมีหมดทุกอย่างในนี้ อืมนั่นแหละอย่ามาบอกว่าผมเอาเปรียบผมใจดำผมรังแกมันไม่ถูกต้องเพราะโอ้โหบ่เคยได้อย่างแค่เพลงนี้เลย อืม เพราะฉันบ่เคยอย่างจากเพลงนี้เลย ฉันบอกอันนี้เพราะอย่างที่สุดท้ายแล้ว ไงๆกูก็ไม่ได้อะไรจากเพลงนี้อยู่แล้ว งั้นก็บ่ายไปเลยเอาออกไปจากสารระบบ YouTube อืม นี่คือสิ่งที่ผมพูดฟังว่าผมไม่เคยเอาเปรียบใคร ถามถ้าผมเอาเปรียบใครหรือผมรังแกใครนี่ เอามาวัดกันเลยว่าตรงไหน อืม ดังไม่ดังไม่เกี่ยวไม่ซีเรียสสี่สิบล้านวิวลบไปสี่สิบล้านวิวลบภายในหนึ่งนาทีก็ได้เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้หากินกับตรงนั้นเออเราหากินกับตัวเราเองเราไม่ได้เกิดเพราะเพลงนี้เราไม่ได้หากินกับเพลงนี้ แต่ คนที่ร้องเพลงเนี้ยได้รายได้ได้ชื่อเสียง แต่ผมเป็นคนสร้างผมไม่ได้อะไรเลยเพราะเงิน YouTube จากวิวผมก็ไม่ได้สักบาท สี่สิบล้านวิวเด้ไปดูไปศึกษาในทูว่าการที่ทำเพลงสี่สิบล้านวิวมันเป็นเงินกี่บาท ซึ่งผมไม่เคยได้สักบาทเลยเพราะความไว้เนื้อเชื่อใจเรามันก็อยู่ตรงนั้นเราก็เลยเอาเพลงลงช่องนั้นซึ่งเงินมันเข้ามาตลอดเวลาตลอดเวลาเกือบสองปีเนี่ยเงินมันเข้าตลอดเงินเงินเงินเข้าตลอดคนฟังเพลงสี่สิบล้านวิวไปศึกษาดูงานดูนะว่าสี่สิบล้านวิวได้เงินกี่บาท นะครับซึ่งตัวนี้ผม ก็ยังย้ำอีกเหมือนเดิมว่าไม่เคยไปทวงถามนะครับ แล้วก็ที่ร้องมาหนึ่งปีให้ร้องฟรีก็ไม่เคยไปทวงถามไม่เคยไปยุ่งไม่เคยไปใครร้องก็ร้องไปเถอะร้องไปโลดคอยให้อยากคนร้องขับรถคอยว่าพี่น้อง แต่ยังว่าพอเกิดการนี้แล้วมีการคอมเมนต์ในทางที่ไม่ค่อยน่ารัก เออหนึ่งเขาเป็นบน่ารักสองร้องเพลงเขามาเป็นปีเป็นศาสตร์ก็บ่เคยว่าจะมาขอบคุณเฮาก็บ่เคยว่าจะมาดอกไม้ช่อหนึ่งอ่ะแล้วมึงจะร้องให้อย่างล่ะก็ไม่ต้องร้องจบ เออ อะไรนี่ เราจะไม่พูดให้ฟังเราจะพูดให้ฟังว่าในเมื่อไหนๆก็สร้างกันแล้วกะกะก็บ่เป็นหยังก็บ่ต้องร้องแล้วก็ ปีใหม่ก็บ่เคยว่าสิมา thank you ว่าร้องเพลงเราเอาเพลงเข้าไปร้องเพลงจะมาสั่งมาในเป็นหลังปฏิเสธไม่ได้นะว่าคุณหากินกับเพลงนี้จนคุณได้บ้านบ้านบ้านเป็นหลังเพราะคุณแต่ก่อนคุณก็ไม่มีบ้านเออ เราก็ไม่เคยว่าไม่เคยไปยุ่งเพราะว่าเราก็ปล่อยให้ร้องมันเป็นเราถือว่าเราให้คนทำมาหากินแต่เมื่อเราดีกับไม่ถูกคนนะเราจะดีทำไมเรามาดีกับคนที่ถูกคนดีไหม อืม อันอย่าไปอย่าไปต่ออย่าไปต่อแย่อย่าไปต่อขอข้ามพี่น้องปล่อยมันไปซุ่มผีบ้า อืม อืม เพลงไม่ดังแล้วก็ไม่ซีเรียสแต่ให้พูดให้ฟังถึงความแฟร์ให้ฟังถึงความแฟร์ว่าที่ผ่านมาฉันก็ไม่เคยไปเก็บเธอนี่หนึ่งปีเธอก็ร้องจนว่าบินได้เงินจนบินนี่เพราะว่าร้องจนมันร้องยังไงให้เพลงไม่ดังถูกไหม อืมร้องร้องไงให้เพลงมัน จบไปแล้วแต่ว่าอย่าลืมนะว่าก่อนที่เพลงจะไม่ดังก่อนที่เพลงจะหยุดดังอ่ะ ได้เงินไปเท่าไหร่แล้วการออกงานไปกี่ร้อยคิวงานแล้วแล้วหากินกี่เวทีแล้ว แล้วเงินยอดวิวมันเข้าไข่คุณต้องรู้ถูกไหมอันนี้ไม่เคยไปถามไม่เอาไม่อยากได้แต่พูดถึงความแฟร์ความใจของเราคือเฮ้ยคุณลงทุนไปเป็นแสนนะเว้ยแต่ว่าคุณไม่ได้เงินค่าวิวอะสี่สิบล้านวิวอยู่ไหนวะ เออ อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนวะเงินสี่สิบล้านวิวอยู่ไหนวะ ก็ไม่เคยไปถามว่าเออแล้วแต่มันทำบุญทำทานไปทำบุญไปเลยให้ไปเลย อืมเพราะว่าบริษัทเพลงบอกก็ซื้อบริษัทอ่อนเพราะเขาบริษัทโตเกียวมิวสิกเพลงมันไม่เพลงไม่ดังก็จริงตอนนี้แต่ว่างานมันเยอะเพราะเราไม่ได้หากินกับเพลงเราหากินกับ ความสามารถในการเอนเตอร์เทนเราโตเกียวมิวสิก อืม นั่นแหละ ก็แค่นั้นก็ต่างคนต่างเดินที่หนาวจริง แล้วก็ฝากถึง หลายคนที่ว่า มันบ่ให้ร้องเพลงนั้น มันเพลงห้ากับบริษัทมันร้อง บริษัทท็อปไลน์มิวสิก บริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดวันสตูดิโอ ฟังนะ ฟังนะ เพลงหมาแลกคุ เพลงปล่อยน้ำใส่ดาน้องเน่ เพลงต่างๆเจ้าของลิขสิทธิ์คือคุณพ่อนะฮะทวีชัย เจ้าของบริษัทท็อปไลน์ท่านเมตตาให้เราร้อง เราขออนุญาตการร้องถูกต้องตามกฎหมายซึ่งเราร้องได้อืม เพลงปล่อยน้ำ เพลงหมาแลกคุเพลงต่างๆทุกเพลง หรือเพลง ที่ค่อยเอามาร้องเพลงท็อปไลน์ไดมอนด์ นั่นคือเจ้าของคือคุณพ่อในห้างทวีชัยท่านอนุญาตแล้วว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกร้องไปเลย เพราะเจ้าของลิขสิทธิ์คือ บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์สตูดิโอ เออ อันนี้บ่อยฟังบางคนอาจจะบ่รู้บางคนอาจจะแบบเฮาบ่ต้องเฮาบ่ต้องให้มันร้องเพลงเฮาที่ล่ะ เจ้าของเพลงคือคุณพ่อในห้างทวีชัยหรือบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์สตูดิโอท่านเมตตาให้เราร้อง <laughs> ทุกเพลงของ ทุกเพลงของสังกัด โตเกียวเอ่อสังกัดท็อปไลน์เราร้องได้หมดเลย โดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราไม่ร้องเพลงสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าเราไม่ได้รับความอนุญาตจากทางต้นสังกัด อันนี้อันนี้จะบอกไว้ก่อน อันนี้จะบอกไว้ก่อนว่า เขาจะขออนุญาตจากทาง
อ๋ออ๋อ
ว่า
ไม่มีอะไร
มันจะเอาอะไร